โอเค โอ้เสียงเกมดังไปปะวะ โอเคนะครับผม โย่ ผม Gin นะ ก็ยินดีต้อนรับสู่เกมในตำนาน เกมในตำนานคือรายการที่จะเอาเกมหรือแอปที่น่าสนใจมารีวิวกันนะฮะ ซึ่งเกมที่เราจะมารีวิวนี้คือเป็นเกมนารูโตะนินจาอะไรสักอย่างภาค2นะครับผม นิวครับผม ซึ่งผมจะเล่นให้ดูแค่แป๊บๆเดียวนะครับผม ส่วนที่เหลือคุณก็ไปเล่นกันเอาเองนะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมแนวนินจาต่อสู้นะฮะ มาถึงก็เราได้สู้กับลีก่อนเลยนะ อ๋อ ซาสึเกะครับผม ซาสึเกะ คิโนะ คู่วายแห่งวงการนะครับผม ขึ้นขึ้นลงลงนะครับผม ขึ้น AB นะ กดAB แล้วก็สักอย่างนะฮะ โอ้ สวัสดีชาวโลกอ่ะ ไม่ทราบว่า โอ้เฮ้อพี่ทำผมนี้ได้ไงอ่ะ โอ้ย โอ้ย อ๋อ กดนี่เพื่อเปลี่ยนตัวเหรอ แล้วเนี่ย โอ้ย พี่ คือแบบพี่ ผมเพิ่งเข้าเล่น เฮ้ยพี่ โอ้ยพี่ โอ้เหือ เฮ้ยพี่ลี เฮ้ยพี่ลีใจเย็น โอ้ย พี่ลี อ๋อ เค เอกระโดด เค เอ เออ อุ้ยเจ๋งว่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ยเจ็บ เฮ้ยจะตาย เฮ้ยมาถึงจะตายโชว์เลยเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย โอ้ยเจ็บ เอานาโตะ โอเค ซาสึเกะครับผม นะ มันกดท่าไงวะ โอ้ย ซากุระครับผม โอ้ย ซากุระ โอเค โอ้ต่อย โอ้ย โอ้ย รู้ว่าไหวเป็นไผ อาจารย์ จำไม่ได้อะฮะ โอเค เขาก็จะมาสอนเรานะซาสึเกะก็พูดนะฮะ ตอนนี้ยังเป็นช่วงของซาสึเกะที่ฝึก ตามในไทม์ไลน์เนี่ยก็เป็นช่วงที่ไอ้ซาสึเกะมันฝึกอะไรวัฒนปักษานะครับผม นะ ได้บี โอเคครับผม คาคาชินะ ผู้ที่ไม่รู้ปากผู้ที่ไม่เคยเปิดปากให้ใครเห็นนะ อ๋อนี่สอบจูนินนะ โอเค โอเคครับผม select The SEND ครับผม อ๋อเกมนี้จะมี2หมวดนะครับผมคือหมวดต่อสู้กับหมวดวิ่งนะซึ่งแบบนะ ช่างหัวครับผม ต้องวิ่งไปให้ถึงนะ ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนตัวได้นะฮะ เอานี่เปลี่ยนตัวเป็นนารูโตะนะครับผม อ๋อโอเค หัวหัวหัว ซึ่งเราจะสู้ก็ได้นะฮะไอ้หมวดวิ่งนะเอ้ยโอ้โห ต่อยทีเลือดกระจาย มันกดท่าไม่ตายยังไงวะ LR เหรอ ไม่ใช่จำได้มันกดท่าไม่ตายได้อะ เดี๋ยว มันดูท่าไม่ท่ายังไงครับผม มันดูท่าไงอ่ะมันกดท่าไม่ตายไงวะ เดี๋ยวนะกำลังงงครับผมมันกดท่าไงวะ มันต้องกดได้ดิ มันกดท่าไม่ตายไงวะ มันกดท่าได้มันกดไงวะ เฮ้ยมันกดท่าไม่ตายไงวะ เฮ้ยมันจำได้มันกดท่าไม่ตายได้อะฮะ เกมนี้มันคงให้เราสู้นะฮะ อ๋อ โอเค เกโก้ จำได้มันกดท่าไม่ตายได้อะฮะแต่ผมไม่จำไม่ได้ว่ามันกดตรงไหนนะ โอเค เอาไฟครับผม สู้นะ จำได้มันกด กดถ้าไม่ตายไงวะ อ๋อ กดลงแล้ว AB คือการวาร์ปครับผม โอเค ฮุบ อะไรครับ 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 โอ้ย โอเค นาโตะมามั่ง เอ้ย ซากุระ วะ เฮ้ย ใช้ได้นะ วะ เฮ้ย เลือด หัว โอ้ย โอ้ย ใจเย็นพี่ โอ้ย พี่ใจเย็น พี่รู้ไหมว่าผมสอบจูนินได้มานานแค่ไหน แล้วพี่รู้ไหมว่าในอนาคตอ่ะผม ไอ้ซาสึเกะมันต้องหนีออกจากหมู่บ้าน แล้วรู้ไหมว่าผมมันต้องไปติดตามนารูโตะ ฮะ ฮะ นาโตะ โอเค รู้ไหมฮะ คู่จิ้นในวงการนะ มีแต่คนวาดรูปเกย์กู มีแต่คนวาดกูจิ้นกับซาสึเกะไปหมดเลย อ้ว เออ ใจเย็นอ่ะ ไฟครับผม อ้ว เดี๋ยวนะ จำได้มันกดท่าได้อะฮะ เอ อือหือ จำได้มันกดท่ายังไงวะ ลืมฮะ เยดโด เฮ้ย เจอกับ เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ ชื่อ จำชื่อไม่ได้อะ ชื่ออะไรวะ 1ใน3นินจาฮะ อะไรวะ โอ้ย โอ้ย อะไรครับ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยพี่ ผมไม่รู้ว่าถ้าไม่ตามมันกดไง ใจเย็น ซาสึเกะมา โอ้ย จำได้กดท่าไม่ตายไงวะ อะไรครับ อะไรครับ ไม่ได้เสพครับ โอ้ยโห โอ้ ซากุระ โอ้ย โอ้โห โอ้ยหืม โอ้โอ้ โอ้ย ฮะ อะไรครับผม เออ เอา นั่นนารูโตะเดี้ยงครับผม โอเคซาสึเกะก็เดี้ยงเหมือนกันนะ โอ้โห สัตว์ อะไรครับอือหือ เฮ้ยกัน หัวโอ้ยอือหือใจเย็นดิ โอ้โห มึงท่ามึงโกงอ่ะ เฮ้อ โอ้ยอือหือ อือหือ โห เอา โอ้โห โอเคเปลี่ยนตัวได้ครับผม โอเค ซาสึเกะมาโอ้ย เตะ โอ้ย กดมั่วแล้วตอนเนี้ย หวังท่าไม่ตายอย่างเดียวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ กดท่าไม่ตายไงวะ มันจำได้ผมเคยกดได้อะ ไอสัตว์ตัวเหี้ยเนี่ย โอ้ โอ้โดนโอ้โหท่าไม่ตายครับผม อะไรครับ เอ้ยอะ เฮ้ยตายไม่ตายโดน ซาสึเกะมอมครับผม ถูกปะ เออ โอ้เฟลอ่ะ โอเคครับผมว่าเราพอก่อนแค่นี้ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวที่เหลือก็ไปเล่นกันเอาเองนะครับผม เกมนี้ก็มีอยู่2โหมดนะครับผม คือโหมดผ่านด่านคือวิ่งไปนะครับผม แล้วก็โหมดต่อสู้นะ ซึ่งเป็นเกมที่สนุกมากนะครับผม โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม โอเค ถ้าเรามีความกล้า เราก็จะเปลี่ยนอนาคตได้นะจ๊ะ บายจ้า ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณมากที่ยังติดตามกันมานะ ขอบคุณครับผม